เรื่องปัญหาผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการแพร่พันธุ์ของปลาหมอสีคางดำนะครับของท่านนัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ด้วยสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้มีหนังสือแจ้งว่ากระทู้ถามเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธมนัทพมเผ่าเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนและในการนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คือท่านชัยยาพมมาเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนครับ ทางผู้ถามและผู้ตอบพร้อมแล้วนะครับขอเชิญท่านนัชชาบุญชัยสวัสดิ์ครับครับท่านประธานครับผมนัชชาบุญชัยสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพักเก้าไกลจากพี่น้องชาวบางบอนบางขุนเทียนครับท่านประธานครับวันนี้ที่จะต้องถามกระทู้นี้เนี่ยความจริงแล้วผมตั้งใจยื่นเป็นกระทู้สดแต่เนื่องจากว่าคิวนั้นไม่สะดวกนะครับแล้วก็ได้ยื่นกระทู้ทั่วไปไปด้วยแล้วก็มาได้รับคิวในวันนี้พอดีก็ถือว่าเป็น เรื่องที่พอเหมาะพอเจาะเลยกับสถานการณ์ในตอนนี้ครับเมื่อเช้าวันนี้เองครับเกษตรกร,ร,กรในพื้นที่เขตเบางขุนเทียนครับในพื้นที่แสมดํานะครับเกษตรกร,ร,กรได้เปิดบ่อกุ้งอีกครั้งและก็ทราบว่าการแพร่ระบาดของปลาหมอสีคางดํานั้นเรียกว่าแพร่ระบาดไปอย่างมหาศาลเลยท,ทีเดียวท่านประธานครับที่ผมจะถามคําถามนี้ก็เพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่เล็ก แต่ว่ามันมีรายละเอียดยาวนานจากปี2549คณะกรรมการด้านความหลากหลายและความปลอดภัยทางชีวภาพ IBC โดยกรมประมงครับได้อนุมัติให้บริษัทเอกชนนำเข้าพันปลาหมอสีคางดำจากสาธารณรัฐกาหน้าทวีปแอฟริกาใต้มาพัฒนาสายพันปรานินแบบมีเงื่อนไขหลังจากนั้นครับการขออนุญาตปี49ได้มีการนำเข้า ปลาหมอสีคางดำจำนวน2,000ตัวจากสาธารัฐกาหนะ้าในปี2,553นั้นได้นำเข้ามาที่ศูนย์ทดลองในตำบลยี่สารอําเภออัมพาวาจังหวัดสมุทรสงครา,ามท่านประธานครับหลังจากนั้นเพียง3อาทิตย์บริษัทเอกชนรายนั้นได้บอกว่าการเพราะพันธุ์และการทำวิจัยนั้นผิดพลาดได้ทำลายลงไปหมดแล้วแต่ด้วยความบังเอิญครับท่านประธานวันปี2,555 หลังจากนั้นเพียงสองปีมีการพบปลาหมอสีคางดำในแหล่งน้ำธรรมชาติตำบลเดียวกันอำเภอเดียวกันจังหวัดเดียวกันโดยไปพบในแหล่งน้ำธรรมชาติแหล่งน้ำเข็มและแหล่งน้ำกลอยซึ่งปลาหมอสีคางดำที่พบนั้นในแหล่งน้ำธรรมชาติได้ไปกัดกินสัตว์เลี้ยงของพี่น้องชาวประมงที่เพาะเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นพันปลาพันกุ้งหรือพันหอย กินของเขาไปหมดจนสุดท้ายเรื่องเริ่มแดงขึ้นมีการร้องไปยังคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนและคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนได้มีมติว่าการเยผยแพร่การแพร่ระบาดของปลาหมอสีคางดําชนิดนี้เป็นผลกระทบหลกักเป็นผลกระทบต่อความหลากหลายทางชีวภาพสิทธิทางเศรษฐกิจและการประกอบอาชีพของประชาชนอันกระทบต่อสิทธิมนุษยชนและได้รับการรับรอง ตามกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม ICESCR นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมบอกว่ามันเดือดร้อนถึงขนาดนั้นก็เพราะว่าท่านประธานครับในบ่อปลาในบ่อกุ้งของชาวบ้านท่านระธานกุ้งของชาวบ้านเนี่ยถ้าเกิดเปิดบ่อแล้วเนี่ยจับไปขายในกิโลละร้อยสอง้อแต่พอเจอปลาหมอสีคางดำยุบบ่อแบบนี้ครับ ขายได้กิโลละสาบาทแล้วทั้งบอ่อไม่มีกุ้งเหลือให้ขายเลยแม้แต่ตัวเดียวท่านทานแบบนี้เกษตรกร,ะร,กรจะหาไรายได้จากที่ไหนแล้วที่ผมบอกว่ามันเดือดร้อนอย่างหนักก็เพราะว่าท่านประธานตามภาพครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ําธรรมชาติครับสูบน้ําออกจากแหล่งน้ําธรรมชาติเพื่อจะไปจับกันเนี่ยตอนนี้เนี่ยในแหล่งน้ําธรรมชาติเจอแต่ปลาหมอสีคางดํามันกินพันปลากระพง กินพันปลากระเพียนกินทุกสายพันธ์เพราะปลาหมอสีคางดําชนิดนี้เป็นสายพันธ์นักล่ากินลูกปลากินไขป่ปลาเพราะฉะนั้นครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับท่านรัฐมนตรีว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจครับวันนี้ในพื้นที่ของผมและพื้นที่สมสมุทรไล่มาเลยครับตั้งแต่สมุทรสงครามของท่านสสอ,อนุภาพนั่งอยู่ข้างหลังผมทางจังหวัดสมุทรสาครสสทั้งสามเขต และก็ที่สําคัญอย่างยิ่งวันนี้ระบาดหนักที่คลองสวนครับสอสอบุญเลิศนี่ลงจับปลาหมอสีด้วยตัวเองแล้วนะครับความจริงวันนี้จะใส่ถุงมาให้ด้วยแต่ตายระหว่างทางเพราะว่าจะให้เห็นว่ามันเดือดร้อนจริงๆส่วนผลกระทบครับในพื้นที่การเพราะเลี้ยงกุ้งซึ่งตอนนี้เนี่ยระบาดหนักประเทศไทยมีกว่า3ามแสนสามกว่าไร่มูลค่าทางเศรษฐกิจ6 0 0 0 0กว่าล้านกับท่านปรานเฉพาะ4จังหวัดนี้ 94%,0 0 0ไร่ มูลค่าทางเศรษฐกิจ4,400ล้านวันนี้ไปดูได้เลยครับท่านรัฐมนตรีครับทุกบอ่อมีปลาสายพันธุ์นี้และวิธีการเยียวยาแก้ไขจะทําอย่างไรมาถึงประเด็นคําถามกับท่านประธานคำถามที่หนึ่งท่านรัฐมนตรีรู้หรือไม่ว่ามีการระบาดของสายพันธุเอเลียนสปีชีส์นี้ในกลุ่มผู้เพาะเลี้ยงกุ้งหอยปูปลาในสามสมุทรและระบาดรุนแรงอย่างหนัก ท่านรัฐมนตรีรู้หรือไม่ว่าใครเป็นต้นตอต้นเหตุของปัญหานี้และเขาที่เป็นต้นตอต้นต้นเหตุของปัญหานี้รับผิดชอบและแก้ไขอย่างไรไปแล้วบ้างทุกวันนี้นะครับตั้งแต่ปี55จนถึงปัจจุบันพี่น้องเกษตรกร,ร,กรต้องเคาะซ้ำกำรมซัดครับและอันสุดท้ายครับว่าการเสียหายครั้งนี้เนี่ยคิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจไปแล้วเท่าไหร่รัฐเสียหายไปแล้วเท่าไหร่คำถามที่หนึ่งกระทำท่านครับ คุณครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับท่านประธานที่เคารพผมชย,ยาพรมบารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและหกษรกรขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกผู้สังเกตนะครับท่านนัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ที่ได้ให้ความสนใจกับปัญหาของพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะปัญหาที่ท่านได้ตั้งคำถามและ เปผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเกษตรกรผู้เลี้ยงโดยเฉพาะผู้เลี้ยงกุ้งในขณะนี้นะครับว่าการแพร่ระบาดของปลาหมอสีคางดำนั้นเนี่ยเกิดจากความผิดพลาดเกิดจากปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างที่ท่านได้นำเรียนต่อที่ประชุมแล mm ้ว hmm. จริงๆนะครับสำหรับคำถามที่ท่านได้ถามในคำถามแรกที่บอกว่ารัฐบาลน,นั้นมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร mm hmm. ตามกระทู้ที่ท่านได้ยื่นมาต่อสภาแห่งนี้ว่าจะดําเนินการอย่างไรนั้นขอเรียนนะครับว่าความผิดพลาดท,ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะครับก็นองจากว่ามีการข้อผิดพลาดในในด้านการวิจัยที่มีการอนุญาตให้นําเข้าเมื่อปี2 5 4 9อย่างที่ท่านได้นาเรียนต่อที่ประชุมแล้วนะครับความผิดพลาดดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าในขณะนี้กรมประมงเองในฐานะที่ต้องกํากับดูแลและก็ต้องให้เป็นปฏิบัติตาม ผลกระทบที่เกิดขึ้นในวงกว้างเรามีมาตรการในการที่จะแก้ไขในส่วนที่ไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของปลาหมอสีคางดำโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลกระทบต่อทางด้านเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นผู้ที่ที่เลี้ยงกุ้งนะครับต้องยอมรับนะครับว่าปลาพันธุ์นี้เนี่ยนะครับเป็นปลาพันธุ์ที่กินกินกินสัตว์น้ำซึ่งถือว่าเป็นนักล่า อย่างที่ท่านได้นําเรียนแล้วเนี่ยแต่ว่าในการแก้ไขปัญหาในเชิงระบบนั้นเนี่ยนะครับทางกมรมบะมงเองก็มีมาตรการในการควบคุมโดยเฉพาะในการปรับปรุงกฎหมายว่าจากนี้ไปนั้นการที่จะอนุญาตในการนําเข้านะครับหรือว่าการอนุญาตเพื่อมาทาการวิจัยนั้นเนี่ยจะต้องมีขั้นตอนและมีวิธีปฏิบัติอย่างไรบ้างในนั้นนะ่ะนะครับเราก็ได้ดําเนินการต้องยอมรับนะครับว่าการแพร่ระบาดของออปลาหมอสีคางดํานั้นได้ดาเนินการ การแพร่ระบาดทั้งหมดใน11จังหวัดนะครับได้แก่กรุงเทพมหานครสมุทรสงครามสมุทรสาครสมุทรปราการเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีสงขาาลาระนองตลอดจนจันทบุรีเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นในการดําเนินการในขณะนี้เนี่ยทางกรมประมงเองก็ได้หามาตรการในการที่จะแก้ไขปัญหาเช่นการรับซื้อนะครับเพราะว่าในขณะนี้เนี่ยมันแพร่ระบาดไปค่อนข้างมากแล้วก็มีมาตรการในการที่จะควบคุมปริมาณควบคุมการ ในการแพร่ระบาดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวางไข่ซึ่งซึ่งโดยธรรมชาติของปลาหมอสีคางดํานั้นเนี่ยมันเ,เขาเรียกว่าม,มันดูตัวผู้เนี่ยมันจะมันจะอมไข่ไว้สําหรับในการในการขยายพันธุ์ซึ่งมันก็ง่ายต่อการในการที่จะเล็ดลอดออกไปสู่ลําน้ําธรรมชาติแล้วก็มีการขยายพันธุ์แต่ว่ามาตรการดังกล่าวนั้นในทางกรมประมงเองก็ได้หามาตรการในการแก้ไขปัญหาอยูอ่ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับว่า หลังจากที่เราสร้างปัญหาของการแพร่ระบาดแล้วก็มีผลกระทบในวงกว้างแล้วเนี่ยในขณะน,นี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้มีในเรื่องของการกําหนดในการาามีการกําหนดในการประกาศของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องการกําหนดชนิสัตว์น้ําที่ห้ามนําเข้าและส่งออกหรือนําผ่านมาในราชนาจาักปี2564นร้บี่นะครับลงวันที่27พฤษภาคม2564และประกาศของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องการ กำหนดชนิดสัตว์น้ำที่ห้ามเพาะเลี้ยงในราชอาณาจักรนะครับปี2564ลงวันที่27พฤษภาคม2564เช่นกันเพื่อเป็นการควบคุมและก็พิจารณาการนำเข้าสัตว์น้ำต่างๆซึ่งสัตว์น้ำต่างถิ่นนะครับรวมถึงการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่มีแนวโน้มในการที่จะเป็นอันตรายต่อระบบนิเวศสัตว์น้ำพื้นเมืองในประเทศนะครับ ซึ่งการขออนุญาตเนี่ยครับเนื่องจากว่าเรื่องนี้มันเป็นการเรื่องที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี2549แล้วเนี่ยนะครับทางกระทรวงเกษตรเองโดยเฉพาะกรมประมงเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับเพราะฉะนั้นการออกมาตรการในการอนุญาตและการห้ามนําเข้านั้นเนี่ยเ็เป็นมาตรการหนึ่งในการที่จะลดปริมาณและก็ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตดังนั้นการขออนุญาตในการนําเข้าสัตว์เลี้ยงสัตว์น้ําต่างถิ่นที่มีชีวิตที่จะต้องผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการ ด้านความหลากหลายและความปลอดภัยทางชีวภาพของกรมประมงนั้นเราก็มีขั้นตอนในการที่จะขออนุญ,ญาตที่จะให้ผู้นําเข้านั้นเนี่ยนะครับได้แจ้งจํานวนปริมาณวัตถุประสงค์ประเทศต้นทางตลอดจนเหตุผลในการที่จะนําเข้ามาดังกล่าวนั้นนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยทางกรมประมงเองก็มีมาตรการโดยการส่งเจ้าหน้าที่นั้นนะครับไปดําเนินการเพื่อจะติดตามให้เป็นไปตามเงื่อนไขของการอนุญ,ญาต นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าในขณะนี้กรมประมงเองก็ได้ตระหนักปัญหานี้อยู่แล้วก็พยายามที่จะหาทางแก้ไขเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดปีบลกระทบต่อพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องผู้ที่ทําการประมองอยู่ในขณะนี้ครับขออนุญาตที่จะตอบคําถามท่านเป็นคําถามแรกก่อนนี้ครับขอเชิญท่านนัตชาชัยสิทธิ์ในรอบที่สองครับท่านประธานครับผมนัตชาบุญชัยสวัสดิ์ครับขออนุญาตถามในประเด็นถัดไปนะครับในส่วนที่ท่านได้ตอบเมื่อสักครู่ผมมี คำถามที่ได้ถามท่านไปที่ยังไม่ได้รับคําตอบก็คือว่าท่านรู้หรือไม่ว่าต้นตอของปัญหาตรงนี้ครับมันเกิดจากอะไรในเมื่อยังไม่มีคําตอบที่ชัดเจนครับผมขออนุญาตขยายความอีกเล็กน้อยครับมติของคณะกรรมการ IBC ในวันที่21พฤศจิกายนปี2549ข้อที่2ปลาตระกูลเดียวกับปลานิลชื่อทางวิทยาศาสตร์โซโลโตโรคอนอนุญาตนำเข้า หมายเหตุคือให้บริษัท cp นํนำเข้าโดยกรมประมงขอเก็บตัวอย่างเฉพาะคลีบและแจ้งผลวิจัยและทำลายหากไม่ได้ผลโดยทันทีและแจ้งต่อกลรมประมงตรวจสอบต่อไปครับที่ผมเล,เล่าไปเมื่อสักครู่ก็คือว่าในปี2553เมื่อสักครู่มติ IBC นะครับปี49บอกให้บริษัท cp นํนำเข้าพอปี53ครับบริษัท CPF นำเข้าปลาหมอสีคางดำจำนวน2,000ตัวมาที่ศูนย์ทดลองหลังจากนั้น3มสัปดาห์ก็ได้แจ้งกลับมาไอ้ตรงนี้แหละครับผมถามว่ากรมประมงมีรายงานว่าไปตรวจสอบแล้วพบการทำลายซากปลาหมอสีคางดำจำนวน2,000ตัวหรือไม่เอกสารอยู่ที่ไหนครับวันนี้ครับพี่น้องประชาชนต่างก็ตั้งคำถามครับว่าปลาจากประเทศกาหน้ามันว่ายข้ามน้ำข้ามทะเลมาได้ไงมากินกุ้งของเขา นี่คือคําถามที่กรมประมงต้องตอบครับแต่วันนี้ครับตั้งแต่ปี55จนมาถึงปัจจุบันแน่นอนครับไม่ใช่รัฐบาลของท่านแต่วันนี้ท่านมารับช่วงต่อแล้วผมอยากจะฝากท่านรัฐมนตรีอย่างนี้ครับว่าความเครือบแคลงสงสัยของพี่น้องประชาชนว่าปลาจากประเทศกาหน้านั้นเนี่ยที่มาทําลายเศรษฐกิจของประเทศไทยณนะวันนี้ปลาไปมูลค่าเท่าไหร่แล้ววันนี้บริษัทเอกชนไม่รู้ว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องทางตรงหรือทางอ้อมหรือไม่ ได้มีการสืบหาพยานข้อเท็จจริงพยานแวดล้อมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นความบังเอิญโดยพอเหมาะพอเจาะหรือไม่ที่ปลาที่พบเห็นในแหล่งธรรมชาติครั้งแรกของประเทศไทยก็อยู่บริเวณตำบลเดียวอำเภอเดียวกับที่ศูนย์วิจัยเลยอันนี้ท่านรัฐมนตรีครับท่านเพิ่งเข้ามารับตําแหน่งท่านไปทําผลงานชิ้นนี้เลยครับจะเป็นผลงานชิ้นโบแดงที่เกษตรกร,กรผู้เลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงปูท่านจะขอบคุณท่านยกใหญ่เผลอๆท่านจะได้กินอาหารซีฟู้ดทั้งปีตลอดปี67ถ้าท่านแก้ปัญหานี้ได้ท่านประธานครับคําถามที่สองที่ผมอยากจะถามก็คือว่าเมื่อสักครู่ท่านบอกว่าในอนาคตกฎหมายในการนําเข้าจะรัดกุมมากขึ้นจะเข้มข้นมากขึ้นจะอะไรมากขึ้นสุดแท้แต่นั่นเรื่องของอนาคตแต่ไอ้ที่เข้ามาแล้วครับท่านรัฐมนตรีไอ้ที่มันเข้ามาแล้วที่มันว่ายอยู่ในบ่อชาวบ้านแล้ววันนี้เนี่ยจะช่วยเหลือเขาอย่างไร ท่านบอกว่ากรมประมงมีแนวทางในการแก้ไขมาโดยตลอดที่ท่านอ่านเมื่อสักครู่ผมบอกท่านตรงๆเลยครับท่านกรมประมงไปใช้วิธีการทดลองที่จังหวัดสมุทรสงครามสร้างความเรียกว่าเสียหายอย่างมากก็คือว่าไปทดลองจ่ายเงินเยียวยาจากที่เขารับซื้อกันโลละ2บาท3บาทเนี่ยไปทดลองจ่ายเงินเยียวยากิโลละ10บาท20บาทใช้เงินไปแล้วหลายสิบล้านสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับคิดไม่รอบคอบ มีกลุ่มผู้ไม่หวังดีเพราะปลาสายพันธุ์นี้มันเพาะเลี้ยงง่ายก็ไปเพาะมาขายท่านผมก็งงว่าคิดกันรอบคอบขนาดไหนถึงว่าเงินหมดไม่เหลือแต่ปลาเพิ่มขึ้นสิบเท่าตัวอันนี้ผลงานเขานะครับต่อมาครับบอกว่าจะปล่อยสายพันธุ์ปลากระพงไปกินปลาหมอสีคางดําครับผมไม่รู้ซื้อพันธุปลากระพงไปเท่าไหร่แต่สุดท้ายแหล่งน้ําธรรมชาติปลากระพงเป็นอาหารปลา,าหมอสีคางดํายกคลองครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นรัฐมนตรีต่อมาครับมีการบอกว่าจะนําไปแปรรูปล่าสุดนี่เพื่อนสมาชิกผมสสสมุดประการไปซื้อมาแล้วบอกว่าแปรปปร,ะะแปรูปทําน้ําปลาลแปรรูปทําน้ําปลาแต่ถามครับวันนี้ครับมีประกาศของกรมประมงบอกว่าใครที่ไปดัดแปลงไปแปรรูปสายพันธุ์ปลาต้องห้ามจะต้องมีความผิดอันนี้ครับพี่น้องก็ประมงก็กังวลว่าเอ้าสุดท้าย จะไปถึงทางออกได้อย่างไรนะครับคำถามในช่วงที่สองครับผมก็เลยอยากจะทราบว่าในเมื่อเรามีข้อมูลการนํำเข้าชัดเจนสายพัน์ธปลาชัดเจนชื่อทางวิทยาศาสตร์ตรงกันวันนี้เราได้มีการเรียกสอบบริษัทเอกชนที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในทางตรงหรือทางอ้อมกับผลกระทบตรงนี้แล้วหรือไม่สครับในการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนระยะสั้น ระยะกลางระยะยาวอันนี้ถ้าเกิดท่านทําได้จะเป็นผลงานเลยครับว่าระยะสั้นท่านจะแก้ไขปัญหาปลาที่มันปวนเปีเป้ยนอยู่ในบ่อชาวบ้านตอนนี้อย่างไงแล้วก็ระยะกลางท่านจะแก้ไขปัญหาให้มันหมดไปอย่างไรและระยะยาวจะไม่ให้มันมีเหลืออยู่เลยในสายพันธุ์ปลานักล่าตรงนี้อย่างไรจะได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อันนี้ครับที่อยากจะให้ท่านรัฐมนตรีตอบชัดๆเพราะพี่น้องเกษตรกร,ร,กรวันนี้รอฟังคําตอบแล้วก็ผมได้ประสานจาก พี่น้องประชาชนว่าสถานการณ์ณตอนนี้ที่หนักสุดๆเลยครับท่านทรานหนักสุดๆเลยคือจังหวัดสมุทรปราการสมุทรปราการผมไปดูครับของขึ้นชื่อเขาปลาสลิดบางบ่อปลาสลิดบางบ่อในสมุทรปราการมีพื้นมีทั้งหมด8,121ไร่มูลค่าทางเศรษฐกิจปีละ150ล้านบาทท่านทรานครับเชื่อไหมครับว่าในปลาสลิดบางบ่อหรือปลากระพงในจังหวัดสมุทร ปาการเนี่ยปลาเอปาหมอสีคางดำเนี่ยหลุดไปแค่ฝูงเดียวครับหมดไม่เหลือนะครับร้อยห้าสิกว่าล้านนั่นเกษตรกร,ร,กรหายวับไปกับตาแล้วมันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจของประเทศนี่คือองค์ประกอบเล็กๆที่เป็นผลในด้านเศรษฐกิจของประเทศนี้ด้วยเพราะฉะนั้นผมฝากท่านรัฐมนตรีอย่างยิ่งครับถ้าเกิดมีเวลามากพอครับท่านรัฐมนตรีผมอยากจะให้ไปลงพื้นที่สสมุทร แล้วไปดูผมจะอาสานำเปิดบอเลยว่าณขณะนี้มันเดือดร้อนอย่างไรณขณะน,นี้ผลการทำลายล้างของปลาสายพันธุ์นี้มันอนุภาพทำลายล้างร้ายแรงขนาดไหนขอฝากท่านประธานไปถึงท่านรัฐมนตรีด้วยครับขอบคุณครับครับเชิญท่านรัฐมนตรีในรอบที่สองครับท่านประธานครับผมชายาพรมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับขออนุญาตตอบคำถาม คำถามที่สองของท่านสมาชิกผู้สรงเกตนะครับที่ได้ถามคำถามที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างมากนะครับต้องยอมรับนะครับว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยกรมประมงเองนั้น,นก็ไม่ได้นิ่งหนอนใจปัญหาที่ท่านได้นำเรียนต่อที่ประชุมนั้นเนี่ยก็เป็นข้อที่จริงนะครับว่าการแพร่ระบาดอย่างรวเดเร็วและก็ควบคุมปริมาณไม่ได้นั้นเนี่ยวันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างมากทีเดียว ซึ่งในขณะนี้เนี่ยโดยเฉพาะประเด็นที่ท่านนะนําเรียนว่าความรับผิดชอบของกรมประมงในการที่อนุญาตให้มีการนําเข้ามาแล้วก็ทําให้เกิดความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยผมคิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าเรื่องนี้ผมในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถึงแม้นว่าผมจะไม่ได้กํากับดูแลกรมประมงโดยตรงก็ตามแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่เป็นเกษตรกรโดยเฉพาะพี่น้องที่ประกอบอาชีพทางด้านการประมงนั้นเนี่ยได้รับผลกระทบและเป็นความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างวงกว้างอย่างที่ท่านได้กล่าวเปลี่ยนต่อที่ประชุมแล้วจริงๆผมจะนําเรื่องนี้นะครับไปหาคําตอบให้ท่านว่ากรมประมงนั้นจะรับผิดชอบอย่างไงในฐานะที่เป็นฝ่ายกํากับดูแลในฝ่ายที่เป็นผู้ที่กุมระเบียบในทางปฏิบัติที่จะต้องมีความเข้มงวดติดตาม เพราะฉะนั้นนการอนุญาตการอนุมัติตลอดจนการเฝ้าติดตามโดยเฉพาะการนําเข้ามาสัตว์สิ่งมีชีวิตทางด้านประมงที่มีความมีผลกระทบในการแพร่ระบาดและมีผลกระทบต่อระบบนิเวศท,ทางด้านการประมงนั้นเนี่ยจึงมีความจําเป็นอย่างยิ่งที่ความรับผิดชอบของกรมประมงนั้นเนี่ยจะปฏิเสธความรับผิดชอบเรื่องนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมรับเรื่องนี้ที่จะไปหาคําตอบให้ท่านแล้วก็จะมาตอบคําถามในโอกาสต่อไปถ้าหากว่าผลของการติดตามเรื่องนี้เนี่ยแต่ครับว่าความชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยทางผู้รับผิดชอบและก็ความรับผิดชอบระหว่างภาครัฐเองและภาคเอกชนเองที่ปล่อยให้อ่ผลกระทบต่อต่อเศรษฐกิจของประเทศนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของสังคมที่กําลังจับตามองอยู่และผมคิดว่า เรื่องนี้ต้องขอขอบคุณท่านนะครับที่ได้หยิบยกเรื่องนี้มาแล้วก็เพิ่งจะทราบเช่นกันนะครับว่าความผลกระทบที่รุนแรงขนาดนี้เนี่ยมันนํามาซึ่งาการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วนะครับและถึงแม้ว่าวิธีการที่ท่านได้น,นาเรียนเนี่ยเช่นการที่จะให้ปลากระพงขาวาทำให้เกิดการทําลายในระบบนิเวศของธรรมชาติเองเนีย เพิ่งจะทราบข้อมูลจากท่านว่ามันก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งดังกล่าวนี้ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางกรมะงงเองจะต้องไปำดำเนินการแก้ไขแล้วก็คำถามที่ท่านถามว่าเราจะรับผิดชอบต่อเรื่องนี้อย่างไรนั้นผมขอเวลาจากท่านสมาชิกผู้สรงเกียรตินะครับว่าจะ,จะไปหาคำตอบมาให้ท่านแล้วก็จะมีคำตอบต่อสาธารณะและก็พี่น้องประชาชนที่กําลังติดตามอยู่ในขณะนี้ครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับทั้งผู้ถามและผู้ตอบได้ใช้สิทธิ์ครบตามระเบียบแล้วนะครับ